หลักหน่วยบน หวยฮานอย ปกตินะครับงวดวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันที่หนึ่งเด่นเก้า หลักหน่วยนะครับออกแปดเจ็ดเก้า วันที่สองเด่นสี่ออกเจ็ดสองสี่ วันที่สามเด่นหนึ่ง เด่นหนึ่งออกห้าแปดหนึ่ง สำหรับคนที่อยากจะทดสอบหวยฮานอย คนที่เล่นอยู่แล้วนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ ดูเป็นแนวทางได้นะครับ จะเข้าต่อหรือไม่ก็ว่ากันไปอีก นะครับ เพราะว่า เป็นสูตรคำนวณครับบางทีมันก็เข้าบางทีมันก็หลุดนะต้องทำใจไว้ด้วย วันที่ห้าเด่นศูนย์ออกห้าเจ็ดศูนย์วันที่หกเด่นสามออกเก้าศูนย์สาม วันที่เจ็ดเด่นสองออกหนึ่งเก้าสองวันที่แปดเด่นสี่ออกหกหกสี่ วันที่เก้าเด่นแปดออกเจ็ดเก้าแปด วันที่สิบเด่นสาม ออกสี่แปดสามวันที่สิบเอ็ดเด่นเจ็ดออกหกห้าเจ็ด เด่นเจ็ดนะครับ วันที่สิบสองเด่นสามออกสองเจ็ดสาม วันที่สิบสามเด่นห้า ออกเจ็ด หกห้า หน้าจอสว่างดีไหมครับหรือว่ามืดไปเนาะ เราเอาแบบนี้ไหม สว่างหน่อยก็ดี สิบสี่เด่นศูนย์ออกสองสามศูนย์ สิบห้าเด่นแปดออกสองสองแปด สิบหกเด่นเจ็ดออกสามหกเจ็ด สิบเจ็ดเด่นสี่ ออกห้าศูนย์สี่วันที่สิบแปดเด่นหนึ่ง ออกสามแปดหนึ่งวันที่สิบเก้าเด่นสี่ออกสามสี่สี่ วันที่ยี่สิบเด่นสี่ออกแปดสี่สี่ วันที่ยี่สิบเอ็ดเด่นสามออกสามสามสามวันที่ยี่สิบสองเด่นห้า ออกสามสี่ห้าวันที่ยี่สิบสามเด่นหกออกสองสองหก ยี่สิบสี่เด่นหนึ่งออกเก้าหนึ่งหนึ่งยี่สิบห้าเด่นหก ออกเจ็ดสามหก ยี่สิบหกเด่นห้า ออกแปดหนึ่งห้ายี่สิบเจ็ดเด่นหก ศูนย์สองหก เป็นข้อมูลทำนาย หวยฮานอยเล่นๆนะครับ สนุกสนานเล่นๆกัน ยี่สิบเก้าเด่นเก้าออกศูนย์สามเก้า สามสิบเด่นห้าออกหนึ่งเก้าห้า สามสิบเอ็ดเด่นห้า ออกสองหกห้าสามสิบสองเด่นสี่ ออกห้าสามสี่สามสิบสามเด่นสี่ สี่หนึ่งสี่สามสิบสี่เด่นแปดออกสองสี่แปด สามสิบห้าเด่นหกออกห้าเจ็ดหก สามสิบเจ็ดเด่นห้าออกสองแปดห้า สามสิบแปดเด่นสาม หกสองหกสองสามวันที่สามสิบเก้าเด่นสี่ออกเก้าหนึ่งสี่วันที่สี่สิบ เด่นสอง ออกหกห้าสองวันที่สี่สิบเอ็ด เด่นสี่รองสามรองห้านะครับเอาห้าเอาสามตัวเลยหรือจะเอาเจ็ดอีกตัวก็ได้ครับ เมื่อกี้หลักสิบให้ไปแล้วนะ เด่นสี่สามห้านะครับหลักหน่วยบน หวยฮานอยปกตินะครับออก สิบแปดจุดสามศูนย์ วันที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เป็นการทำนายเล่นๆสนุกสนานนะครับ อย่าจริงจังให้มาก ทายผล การออกหวยฮานอยปกตินะครับ สี่สามห้า ถ้าได้ผลดีประการใดก็จะเอามาลงให้ดูอยู่เป็นระยะนะครับเป็นระยะ ถ้ามีคนติดตามเยอะก็จะลงให้เยอะๆหน่อย แต่คนติดตามน้อยก็น้อยลงนะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีกดติดตามไว้เลยนะครับ มีหวยสนับสนุนหวยรัฐบาลไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีสูตรมาลงให้เพิ่มสูตรล่าง ครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมีสูตรมาครบบนอีกสูตรหนึ่งเอามาให้ดู เพื่อพิจารณากันนะครับ ถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ กดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ